ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ พบกับรายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอนำท่านเข้ามา รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Mixsound Acoustic Control นะครับ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชื่อว่า Absolute Sound Set นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ห้องดูหนังฟังเพลงก็ดีนะฮะหรือว่าห้องที่เรา ใช้ซ้อมดนตรี หรือห้องที่เราใช้ระบบเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะฮะปัญหามันจะเกิดเสียงก้องเสียงสะท้อนนะครับเราจำเป็นต้องใช้ฉนวนเสียงเข้ามาช่วยในตรงนี้แต่ด้านผนังทั้งสี่ด้านเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะใช้ฉนวนเสียงเข้ามาช่วยได้นะครับแต่ปัญหาหลักที่สำคัญที่สุดก็คือด้านมุม ด้านมุมห้องที่เป็นลักษณะการต่อกันระหว่างสามมุมที่เชื่อมต่อกันนี่นะฮะปัญหาตรงนี้แก้ไขยากมากเลยนะครับนะณวันนี้นะฮะเรามีคำตอบนะครับเพราะว่า Absolute Sound Set ตัวนี้นะมีคำตอบให้กับท่านนะครับวันนี้ผมได้นั่งคุยกับคุณอาคมพสุรัตน์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องฉนวนเสียง Absolute Sound Set ตัวนี้สวัสดีครับคุณอาคมครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตัว ที่ผมเกริ่นแต่ต้นนี้นะฮะก็คือจะเป็นตัว Tricorner ใช่ไหม
ครับผม
นะเท่าที่ทราบมาคือ Tricorner นะฮะทีนี้ตัว Tricorner ตัวนี้ tri ก็คือสาม
ใช่
ใช่ไหมฮะ Tricorner corner ก็คือมุมใช่ไหมฮะก็คือมุมที่เป็นสามสามเหลี่ยมเข้ามานะตัว Tricorner ตัวนี้เท่าที่ทราบมานี่เป็นวิวัฒน์เป็นพัฒนาการใหม่ของตัวฉนวนเสียง Absolute Sound Set เลย
ครับผม
ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะเพราะว่า ตัวนี้ เท่าที่ผมอยู่ในท้องตลาดผมยังไม่เห็น มีบริษัทใดเนี่ยผลิตตัวฉนวนเสียงตัวนี้มาเลยในเมืองไทยนะ
ใช่ใช่
ผมยังไม่เห็นมีเลยก็พอดีได้มาสัมผัสตรงนี้แล้วได้เห็นว่าเออตรงนี้มีลักษณะเป็น Tricorner ทีนี้อยากจะเรียนถามนิดนึงว่า ตัวที่เราเอาวัตถุดิบมาผลิตเป็นตัว Tricorner ตัวนี้นะฮะ วัตถุดิบตัวนี้ทำจากอะไรครับ
เอ่อทำจากเม็ดพลาสติก แอล ดี พี อี ครับผม
ครับ
ก็เป็นก็เหมือนลักษณะก็คือเอ่อเป็นเม็ดพลาสติกที่เอ่อเป็นผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ฮะเป็นเครื่อง เอ่อเม็ดพลาสติกที่สะอาดอะไรพวกนี้ครับครับผม
ครับ อืมเม็ดพลาสติกตัวนี้สะอาดสามารถ
ใช่ครับ
เราเอามาตัวนี้เอามาลักษณะมาผ่านกรรมวิธีทางเครื่องจักร
ครับผม
แล้วก็ผลิตออกมาเป็นแผ่น
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วตัว Tricorner ตัวนี้รูปแบบ รูปแบบ tri ก็คือสามใช่ไหมเท่าที่เท่าที่เท่าที่น่าจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
รูปแบบแล้วก็ลักษณะของของตัวตัว ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาทำ
เอ่อ ลักษณะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม
ครับ
ก็คือ มันเป็นมาตรฐานเลยฮะคือสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมลักษณะอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับผม
ก็คือผิวนี่เราจะใช้อ่า อ่าใช้ ไอตัวตัวฉนวนรุ่น เอ ดับเบิลยู นะฮะ
เอ ดับเบิลยู
อ่า เอดับเบิลยู
ครับ
ก็คือมามามาปิดทับ
ครับผม
แล้วก็ขึ้นขึ้นขอบเพื่อให้เป็นเป็นขึ้นขึ้นรูปลักษณะอย่างนี้ฮะ
ครับผม แสดงว่าตัวนี้จะต้องมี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 แบบเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมตัวนี้จะเราจะขึ้นรูปมาเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็
ครับแล้วก็จะมีจะมีขอบนะ
ตัว มีขอบครับผม
ครับผมเอ่อขอขออนุญาตนะครับ ผมมองเห็นว่าตัวนี้มันรู้สึกว่านิ่มๆมันมันมันเป็นอะไรครับ
อ่าตรงที่เราทำนี่ไม่คือตรงนี้เราคือที่เราให้มันจะให้เสียงดูดซับเสียงอะ
ครับ
ตรงนี้คือตัวที่จะดูดซับเสียงให้
เป็นตัวดูดซับเสียง
อ่าให้อยู่ตรงนี้ครับผม
อืม
ก็คือ ก็คือตามหลักในเสียงเสียงที่อยู่มุมเนี่ย
ครับ
ที่เราทำมาทำไมต้องต้องต้องเป็นสามเหลี่ยมในมุมใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือ ลักษณะเสียงเวลาเสียงก้องเสียงสะท้อน คือมันถ้าไปเจอตรงมุมมันจะเป็นคูณสองเท่าขึ้นมาฮะ
อืม
เราก็เลยใช้ตัว ทำ Tricorner ขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะไปลดตรงมุม ให้ได้มากที่สุดครับผม
อืมในในความหมายก็คือเอาไปลบลบเหลี่ยม
ใช่ครับผม
ตรงมุมห้องใช่ไหมสามเหลี่ยมเอ่อตัวนี้เวลาเอาไปใช้เนี่ยต้องใช้ทุกมุมไหม
ครับครับ
ของห้อง อย่างห้องมีสี่มุมเนี่ยต้องใช้ทุกมุมไหมครับ
แนะนำครับผมให้ใช้สี่มุม
ให้ใช้สี่มุม
สี่มุมจะเห็นจะได้ผลมากที่สุดแต่ถ้าถามว่าใช้สองมุมไหมได้ฮะกรณีกรณีอาจจะว่า
ครับ
อุดมุมให้ใกล้ใกล้ใกล้ที่จุดที่เรานั่งฟังใกล้ที่สุดฮะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดห้องยาวข้างหลังอาจจะยาวไปอาจจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้อีกก็คืออาจจะใช้แค่คู่เดียว
ใช้แค่คู่เดียว
เอ่อถ้าถ้าเป็นห้องไม่ใหญ่มากก็ต้องใช้สี่มุมแนะนำ
ครับผม
ครับผม
เท่าที่ดูนี่พอพอที่จะบอกได้ไหมว่ามันใช้กับในย่านความถี่ประเภทประเภทไหน
เอ่อตัวนี้ก็ ตัวนี้มันจะดูดซับก็คือในได้ทั้ง ทั้งกลาง สูงก็ได้ฮะตัวนี้พืช
กลางกลางก็ได้สูงก็ได้
ครับผมเพราะว่ามันจะขึ้นไปอยู่ตรงที่มุม
ครับ
ลักษณะ ก็เหมือน ยังไงนะฮะก็คือหมายถึงว่า เสียงที่ไปรวมอยู่มุมน่ะก็คือตัวนี้จะขจัดได้ฮะ
อืม ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นมุมห้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเทียนก็คือมุมห้องด้านบน
ใช่ครับผมห้องด้านบน
ใช่ไหมฮะ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับเสียงนะฮะแล้วตัวนี้ ผมยังมองภาพอยู่ว่าเวลาที่เราไปติดที่มุมเนี่ยเราติดยังไงฮะ
อ่าตัวนี้มันจะอ่ามันจะมีอย่างนี้ฮะ มันจะมีเป็นสปริงอยู่
อ๋อครับ
มีอยู่มีสปริงอยู่สามเส้นฮะ
ครับ
อ่าแล้วจะมีตะขอ
ครับ
ขอก็แค่ยึดตรงที่มุมนะฮะตะขอ
ครับ
ก็คือเราจะมีให้ยึดที่มุมแล้วก็ใช้สปริงตัวนี้เกี่ยวมันจะดึงเข้ามุมเลยฮะ
อ๋อครับแล้วสปริงพวกนี้ต้องต้องซื้อไหม
ตั้งง่าย อ๋อพวกนี้ไม่ต้องซื้อฮะผลิตภัณฑ์มันจะมาเป็นอย่างนี้ฮะมาสำเร็จเลยครับผม
เป็นเป็นชุดของเขาเลยใช่ไหมจะมีให้สำเร็จมาเลย
เป็นชุดของเขาเลย ครับผม
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดผมนำไปก็ไปเจาะตรงมุมแล้วก็เอาตัวตะขอ
เจาะมุม
ขันเข้าไป
ขันเข้าไปครับ
แล้วก็ตัวนี้เกี่ยวแล้วก็ปล่อย
เกี่ยวตัวนี้จะดึงเข้าไปได้เลยฮะ
มันก็จะยึดอยู่เลยแค่นี้ก็จะทำงานได้แล้ว
ครับผม
ครับผมนะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะเพราะเป็น นวัตกรรมใหม่นะครับครับอันนี้คือรูปแบบของ Tricorner นะฮะที่ผมพาท่านมารู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อ ท่านที่มีห้องดูหนังฟังเพลงแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมุมห้องนะที่แก้ปัญหาไม่ได้นะฮะลองติดต่อเข้ามาดูนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอาคมพสุรัตน์นะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Tricorner แล้วก็เป็นการที่จะ จัดเสียงที่มุมห้องนะฮะโดยใช้ Tricorner ตัวนี้เข้ามาสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท Miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง